รีวิว Insta360 GO 3 กล้องที่เฮียโชควิ่งไปซื้อนะครับ ดียังไงข้อสังเกตเป็นยังไงไปชมกันครับ
เอาพวกเราอ่ะก่อนจะดูต่ออ่ะช่วยเฮียเฮ้อะอยากถึงแสน sub สักทีนะครับ ตั้งใจทำนะเนื้อหาเนี่ยทำมาอย่างดีเลยนะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ ทั้ง Facebook เพจของเรา UHereHere นะครับ แล้วก็ Subscribe YouTube Channel ของ UHereHere ด้วยนะครับ ขอร้องเถอะถ้าถึงแสน sub เดี๋ยวเฮียจัดหนักเลยของดีๆมาแจกกันเลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียโชค
สวัสดีครับมาเลยเฮีย
มาอีกแล้วนะของเล่นใหม่เนี่ย
เฮ้ยผม
วันนี้ท่านได้ของที่ใหม่เอี่ยมระดับที่เหมือนกับ น่าจะเปิดตัวมาในประเทศเราไม่นานนะเนี่ย ของเล่นชิ้นเนี้ย
วีคที่เดี๋ยว3 วันที่แล้ว
3-4 วันใช่ไหมผมเห็นยูทูบเบอร์บางท่านเขารีวิวแต่นั้นเขาได้ product มาให้ช่วยรีวิวใช่ไหม
คุณอุ้ม
แต่คุณน่าจะเป็นไลฟ์
นี่ผมโดนคุณอุ้มป้ายยาเลยนะ
อ๋อเหรอคุณอุ้มรีวิวที่เป็น
ใช่
FC รายการเราใช่ไหมครับ
<laughs> เราก็เป็น FC รายการเขา
ครับผม
โพสต์ปุ๊บผมอีกวันหนึ่งเฮ้ยไม่ได้แล้ว
ครับผม
โดนป้ายยาอย่างแรง
อ๋อแต่คุณอุ้มรีวิวดี ผมดูตลอดเวลาซื้ออุปกรณ์
ก็ตัวนี้นะเรา
มุมกว้าง
จริงๆเรา plan เนี่ยจะไปขับรถกันใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ เราจะไปที่สนามฟอร์มูล่าวันบุรีรัมย์เรซซิ่ง
ใช่ก็ผมว่าลังเลอยู่ว่าจะซื้อ GoPro ตัวใหม่ดีไหม
ครับผม
นะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็จะซื้อ GoPro เว้ย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ซื้อ GoPro ซื้อเป็น Osmo Pocket แทน ตอนไปอังกฤษ
ใช่ คุณใช้ Osmo
ก็เพราะว่าอยากได้ใหม่
ครับ
สุดท้าย
สุดท้าย
ก็จะซื้อ GoPro ไปงานบุรีรัมย์กับเฮีย
แล้วบังเอิญ
คุณอุ้มก็รีวิว Insta 3เนี่ยตัวเนี้ย360 Go 3กูก็ซื้อตัวนี้อีกแล้ว
Insta360 มา นั่นแหละครับ
กูยังไม่ได้นี่ผมยังไม่ได้ อะไรนะ
คือนี่ตัดสินใจเร็วมากเลยดิ
จะซื้อไอเนี่ย GoPro ก็ไม่ได้ซื้อ GoPro สักทีนะ
เป็นอะไรกันเนี่ยมันดวงมันไม่สมพงษ์กันละมั้ง
คืออยากได้ GoPro แต่ไม่ได้ GoPro คือ GoPro เนี่ยผมไปดูมาแล้ว
อืม
ปัญหาอย่างหนึ่งของ GoPro เนี่ยคือราคาตั้งต้นมันหมื่นต้น
ครับ ครับ
แต่
แต่
ถ้าคุณจะเอาแบบ แพ็คใหญ่อะ
มันเยอะใช่ไหม
มันซัดไป 27,000 อะ
คือหมายถึงถ้าจะเอาไอ้พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ
ใช่ที่ผมอยากได้ GoPro เพราะว่ามันมีไมค์มีขาตั้งมีหลายๆอย่างซึ่งเวลาเราออกกองอะ
อ๋อ
GoPro มันได้เปรียบตรงนี้
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ย
27,000ก็27,000เองนะเฮียโชคสำหรับเฮียเนี่ย
ไม่ใช่สิแต่ว่าถ้า 27,000 อะซื้อกล้องไอ้ Canon MT ได้เลย
ได้เลยตัวหนึ่งอ่า
M50 ได้เลย
อ่า
ผมคิดว่ามันโหดไปนิดนึง
แสดงว่านี้ราคาเป็นมิตรกว่าเหรอ
ใช่
นี่เท่าไหร่อ่ะรุ่นนี้
14,000
14,000สำหรับกล้องที่มาใน สำหรับผมมองเป็น
แต่ตัวเนี้ยที่ผมแบบโดนปุ๊บโดนป้ายยาพอซื้อเสร็จเอ๊ะกูซื้อทำไมวะเหมือนกันนะ
มึนๆอยู่ตอนแรก
มึนๆแบบคุณอุ้มป้ายยาแรงมากปุ๊บวิ่งออกไปซื้อเลย
<laughs> คุณลงไฟเก่งนะ
เราวิ่งจริงๆนะคือผมดูคลิปอะตอนกลางคืน
ครับ
ตอนเช้ารู้ว่าต้องทำงานตอนมีเคสต่ออะ
โดดงานไปซื้อ
คือออกก่อนไปบ้าน วิ่งไปซื้อเลยซื้อเสร็จไปทำงาน ต่อ
แม่เจ้า
ก็ร้านผ่านพอดี
อ่ะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าเวลาที่ผมซื้อนะ เหตุผลที่ซื้อตัวนี้นะ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือ form factor
อ่ะคำว่า form factor หมายความว่าไงครับเฮียโชค
คือเราเห็นกล้องไอ้พวกไอ้ GoPro อะมันจะอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
แต่เราไม่เห็นอย่างนี้นะ
นี่ไงครับคือแยก
ใช่
จะเรียกว่าส่วนของ compartment ที่เป็นเลนส์ออกมา
ใช่แล้วก็ความจำทั้งหมดก็อยู่ในนี้
แล้วก็มีมอนิเตอร์แยก
ใช่ทำให้เราสามารถ create หลายๆมุมได้แล้วก็ accessory ที่เขาแถมมาก็คือเนี่ย necklace ติดคอใช่ป่ะ ก็ติดคออย่างนี้ได้เลย สะดวก
ไม่ต้องกลัวหลุด
ใช่ไม่ถึงกับไม่กลัวหลุดแต่ว่ามันเคลื่อนไหวง่ายแล้วก็หลายๆอย่างที่เขาแถมมา ตัวนี้ ติดหมวก เนี่ย นึกภาพไปเฮีย มัน easy มากเลยนะ เราจะถ่ายอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อแล้วก็ติดกระหมวกไปเลย
ใช่เนี่ยเฮียติดหมวกเงี้ย
เออ
เนี่ย ก็ถ่ายคลิปไปเที่ยวมัน
เออ
easy ไหมล่ะ
เออ
ผมรู้ว่า form factor มันเป็นมิตรและที่สำคัญนะถ้าเฮียซื้ออย่างนี้นะ
อืม อืม
แล้วเป็น GoPro อ่ะ
ครับ
คือมึงได้กล้องนะแต่พวกเนี้ย
ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
ใช่ผมก็โดนไปแล้วชุดหนึ่ง
เพราะในมุมผมเนี่ยผมก็เลยเลือกตัวนี้มาลองเล่นดู แล้วก็เป็นอะไรที่มันใหม่มาก
ที่ผมเห็นว่ามันเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยคือไอ้เลนส์แยกออกมาเนี่ย มันก็มี GoPro บางรุ่นเขาก็แยกเลนส์กับมอนิเตอร์ได้เหมือนกัน
อ่ะใช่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 
ส่วนมอนิเตอร์ก็จะทำเป็น power supply เพิ่มอีกหนึ่งก้อน
ใช่
แต่ประเด็นคือมันไม่สามารถแยกกันและส่งภาพ
ใช่
wireless อย่างนี้ได้
แต่ตัวนี้แยกภาพ wireless
ตัวนี้คืออารมณ์แบบกล้องอยู่นี่ผมนั่งเป็นผู้กำกับดูมอนิเตอร์อยู่ตรงนี้ได้เลยเอาน้องอีกหน่อยนึงนะน้อง
<laughs>
น้องเอาให้เหมือนจริงหน่อยน้องน้องเห็นไหมดีเลยนะ
ผมว่าเฮียไม่ได้ถ่ายคลิปรายการแล้วน่าจะถ่ายคลิปอย่างอื่นแล้ว
<laughs> เออเจ๋งตรงนี้แหละ
คือตัวนี้ที่ผมซื้อเพราะ form factor เลยนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ part ของเลนส์นี่เบาจริงๆใช่คืออย่างที่ผมใช้
ใช่ไหม
GoPro มามันหนักนะ ถึงมันจะแบบยังไงก็แล้วแต่มันก็หนักไอเนี้ยคือแบบ
ใช่ไหม นี่
น้ำหนักประมาณ อะไรดีวะเนี่ยเทียบกับ ไฟแช็กเหรอ
ประมาณ ไอหูฟังอะ AirPods อะ
เหมือนพก Apple AirPods กล่องหนึ่ง
AirPods อีกงานหนึ่งที่แอบสังเกตแล้วผมชอบนะตัวนี้ผมว่าเขาละเอียดก็คือตัวนี้
ครับ
ตัวเลนส์
เฮ้ยอย่าบอกว่าเปลี่ยนได้
เรากลัวตกแตกอะ เปลี่ยนได้นะ
มีฟิลเตอร์
ใช่
อันนะ
สามารถเปลี่ยนเป็น ND filter ถ้าต้องแสงมันเยอะๆได้
อ๋ออีกหน่อยแม่งมีของอะไรเล่นมาปะเนี่ยใส่เลนส์ซูมได้ปะเนี่ยอีกหน่อย
ถ้าใส่เลนส์ซูมได้จะซื้อเลย
ผมว่าทำได้นะ ก็มันก็ไม่มีอะไรบอกว่าเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้
เนี่ยดูดิเบาวะเบา
นี่ไง
สามไม่กี่กรัมเองนะ ยังไม่ซื้อตาชั่งเลย
เอารวมกันเป็นก้อนไปเลยก็ได้ ถ้ารวมกันเป็นก้อนแน่นอนแบตเตอรี่เนาะมันก็จะหนักขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มาก
ถ่ายได้หลายชั่วโมงอยู่นะผมยังจำตัวเลขที่ชัดๆไม่ได้นี่ลงน้ำตัวนี้ตั้ง5 เมตรเนี่ยเฮีย
เหรอ คุณภาพไฟล์วิดีโอเป็นยังไงบ้างครับ
2.7K
2.7 เอ้ยเพิ่งเคยได้ยิน 2.7K
ก็ไม่ถึง 4K อ่ะ
โอเค ครับผม
แล้วก็ ระยะเวลาผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะแต่น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะ
การสั่นเป็นไงเฮียโชคการสั่น Image Stabilizer
การสั่น
ถือว่านิ่งไหม
ผมถือว่าพอใช้ได้มาตรฐาน
อ่า
นะครับแล้วก็เรื่องสู้แสง
ครับ
แสงกลางวันนี่ผ่านแล้วแสงน้อยก็พอใช้ได้ไม่ได้แย่มาก
อืม
นะครับแต่ถ้ายี่ห้อที่ผมชอบสุดต้องเป็น Osmo
แล้วที่สำคัญไม่น้อยกว่าภาพคือเสียงล่ะ
เสียงดีที่นะ
อืม
ใช้งานง่ายเสียงดี
ครับผม
จุดนี้จุดเป็นข้อสังเกตแล้วกัน
จุดข้อสังเกต
เรารีวิวแบบ user จริงใช้จริงครับผมข้อสังเกตอันที่หนึ่งคือ
ครับ
ไม่มี SD ความหน่วยความจำอ่ะแม่งอยู่ในเครื่อง
ไม่ เป็น internal เลย built in
ถูกต้องถูกต้อง
ดังนั้นก็หมดสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนการ์ดถ่าย
ถูกต้อง
การ์ดเต็ม ก็เต็ม memory เต็มก็คือเต็ม
เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกอันนี้ซื้ออันนี้คุณซื้อตามความจุ
อ๋อมันมีให้เลือกหลายความจุ
64
ขอสักแบบ1 เทราไบต์อะไรอย่างงี้มา
ไม่เชียนะก็เยอะไป
<laughs>
ก็เยอะไป ไอ้ผมซื้อมา128
128
แล้วก็ขอส่วนลดทางร้านก็จะได้ประมาณคือผมคำนวณแล้วเฮ้ยผมราคาที่ผมซื้อ128เนี่ยต่างจาก64นิดหน่อย
อ่า
ผมก็อ่ะเอาเลยกั้นใจนิดเดียว
แล้วสูงสุดของเขามีถึง256 ป่ะอ๋อคือ128คือสูงสุด
นี่เนี่ย ใช่
อ่า
เท่าที่มีตอนนี้นะ
อืมหืม
ก็เขาสนับสนุนหนึ่งคือ internal 2แบตเตอรี่ผมโอเคอยู่แบต
ครับ
ถ้าแบบแยกกล้องแล้วเนี่ยไม่เยอะแต่ตัวกล้องเนี่ยมันชาร์จได้
ครับ ตัว
ตัวนี้ตัว pod เนี่ยตัวนี้เหมือน power bank
อ่ะแต่ถ้า
ตัวเนี้ยใช้ได้ไม่นานนะ
ไอ้
ประมาณหลักไม่ถึงชั่วโมง 40 นาทีตัวนี้40กว่านาที
ถ้าแยกออกไปจะไม่นาน ต้องเอามาแปะกับที่ฐานมัน
ใช่ แบตไม่ยาวนัก
โอเค
แต่ว่าสามารถชาร์จไปถ่ายไปได้ก็โอเค
อ่ะ ไม่มี SD card แยก Memory อยู่ข้างในการถ่ายไฟล์ก็ต้องใช้สาย
ครับ
USB Type C เนี่ยเสียบต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์
ใช่
คงยังไม่มีเวอร์ชั่นแบบส่งไฟล์ผ่าน wireless ไปที่มือถือมีไหมคุณได้
มีใช้แล้วก็สะดวกดีนะ
มีปะ อ๋อมีแอปในมือถือด้วย
ถูกต้องนั่นก็ easy เอาไฟล์ออกไปได้นะครับ
โอเค อ๋อ
เหมือนข้อด้อยก็คือนั่นแหละมันไม่มีคือถ่ายจริงๆอะเฮีย
ครับ
การเปลี่ยนแบตการเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่าอย่างพวก GoPro อะคือถ้าเราถ่ายเป็นมืออาชีพแบบถ่ายทั้งวันเงี้ยเพื่อเอา footage อะ
อืม ครับ อื ม
ตัวนี้มันเหมือนเล่นๆมากกว่า
อุ้ยแต่ว่าผมว่า user interface ใช้ง่ายมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือเรื่องแบตเตอรี่เรื่อง SD card เนี่ยผมมองว่าใช้งานจริงๆไม่ง่ายนะ
ครับ
เพราะว่าต้องดึงไฟล์ออกเมื่อกี้ลองเสียบดึงไฟล์ออกมันจะไม่เหมือนแบบเปลี่ยน
อืม อ่า
SD ถูกป่ะ
ใช่
ไป10วันเงี้ยเอาเฮียไม่มีคอมทำไงอ่ะ
ต้องพกคอมไปด้วยเงี้ยนะ
ถูกป่ะมันก็ลำบาก2คือแบต
อ่า ครับ
ชาร์จผ่าน power bank ก็จริงแต่ว่าถ้าเป็น GoPro มันเปลี่ยนเลย
อ่าไม่มีแบตให้เปลี่ยนโอเค
นะครับ ใช่อีกข้อสังเกตหนึ่งคือถ้าอย่างผมเราถ่ายแบบบางทีเราอยากได้เสียงที่คมชัด
ครับ อ่า
และถ่ายไกลหน่อยเงี้ยจอแจเงี้ยตัวนี้ไม่ค่อยไหวนะ เมื่อเทียบกับอย่างพวก
อืม
GoPro เงี้ยเขามีไมค์บูมมาให้เลยเป็นเซตเลยหรือต่อเซตไมค์ได้
อื
อันนั้นก็จะได้เปรียบกว่าเพราะในมุมผมเนี่ยตัวนี้ก็คือเหมือนเล่น
ม
ถ่ายมุม freeform มันดีกว่าหลายๆแบบมันเล่นได้แต่อาจจะสู้ตัวมืออาชีพไม่ได้
แต่ผมให้ข้อสังเกตข้อดีที่ผมเห็นอันหนึ่งนะ
ครับ ข้อที่เฮียชอบแล้วกันอ่ะ
คือความกว้างของมุมเลนเนี่ยผมนั่งห่างจากกล้องเนี่ยประมาณมือผมเล็กๆเนี่ยประมาณ1มืออีกนิดเดียวอ่ะเชื่อไหมเนี่ยเห็นเฮียโชคด้วยนะ
มือเล็กๆ
แม่งกว้างจริงนะ
แต่จริงๆยี่ห้ออื่นก็กว้างประมาณนี้
รอ
มุมกว้างประมาณนี้แหละมุมกว้างไม่ต่างมากสำหรับผม
อ๋อ จอสู้แสงไหมครับพี่โชคผมว่าจอชัดเหมือนกันนะ
ก็ไปถ่ายกลางวันก็ได้อยู่นะถือว่าไม่แบดแต่อีกอย่างหนึ่งข้อสังเกตที่เฮียถ้าเป็นเชิงบวกเนี่ยผมบอกของแถมแม่งดีแม่งเยอะ แถมเยอะ
มีอันนี้จะเป็นเมาส์ที่ใช้สำหรับ
ติดรถ
ติดรถได้เลย
เนี่ยไงเดี๋ยวไปงานบุรีรัมย์เนี่ย
แล้วเมาส์นี่ดูดแม่เหล็กเลยป่ะ
บุรีแม่เหล็ก
จวบ
easy
ถอดอ่ะถอดต้องกดไหมกด
กดนะ
โอ้โหแน่นโอ้โหแน่นแน่นแน่น คือต้องบอกเลยว่าแน่นลองเหวี่ยงดูไหม
กล้องกูใจเย็น ทนไหมลองขว้างไหม
น่าจะไม่ไหวนะ
<laughs>
อ่ะ
แหมไม่กี่หมื่นซื้อคืนได้นะ
ไอ้นี่อ่ะ
ไอ้นี่เวลาเรา
เอาไว้ปรับมุมได้
ติด ใช่ปรับมุมก้มไปเงยไป
อันนี้คือทีเด็ดเลยทีเด็ด
ที่เฮียไปถ่ายใต้
มันต้องแบบ
ช
มุม้เชิงมุมเงยมุมเงย
อนน่ะเหรอ เป็นซะอย่างเงี้ยเราอ่ะ
<laughs> พูดเล่นไอ้นี่ทำอะไรครับ
ติดหมวกไง
อ๋อติดหมวกติดหมวก
ซึ่งผมว่าตัวเขาออกคิดออกมาค่อนข้างดีนะ
โอ้นะ
ก็เลยซื้อมาลองเล่นดูผมว่าไม่ราคาไม่สูงด้วยเวลาซื้อแล้วรู้สึกไม่เดือดร้อน
ครับผม เหมือน position ของเขาออกมาอยู่ในตำแหน่งที่ อาจจะไม่เน้นความเป็น professional มากขนาดนั้น
มืออาชีพ ถ่าย vlogger สบายๆไปเที่ยวเราเพิ่งลองเล่นกล้อง
ครับ
มีรูปลักษณ์ที่เบาสบาย อย่างเงี้ย
น่าจะเป็นตรงนั้น
ใช่
ส่วนดีไซน์ความสวยงามนี่ให้ชนะเลิศเลยสวยจริงๆ
เฮียชอบสีขาวดิขาวๆมานี่
นะครับ ขาว ขาวๆกลมๆอวบๆ
เลือกเลย
<laughs> กล้อง <laughs> โอเค
<laughs> ก็คงประมาณนี้ครับก็
ครับผม
สำหรับกล้อง Insta360 GO 3 นะก็รีวิวแบบคนใช้จริง
ครับ ครับ
มีทั้งความชอบวิ่งไปซื้อเลยแล้วก็ใช้จริงแล้วก็มีข้อสังเกตให้เล่าให้ฟังประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม
นะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับฝาก ใครอยากดูอะไรอยากให้รีวิวอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้UHereHereและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ